C G N T V.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับท่านทั้งหลายสู่รายการ Living Life ผมอาจารย์สมนึกมนตรีเลิศรัศมีพระคำของพระเจ้าวันนี้ปรากฏอยู่ในหนังสือผู้วินิจฉัยบทที่สองข้อหนึ่งถึงข้อสิบ
ผู้วินิจฉัยบทที่สอง ข้อหนึ่งถึงสิบ
ทูตของพระยาเวห์ได้ขึ้นไปจากกิลกาลถึงโบคิมและท่านกล่าวว่า เราได้นำเจ้าทั้งหลายขึ้นมาจากอียิปต์ และได้นำพวกเจ้าเข้ามายังแผ่นดินซึ่งเราได้ปฏิญาณไว้แก่บรรพบุรุษของเจ้าทั้งหลายว่า เราจะไม่มีวันหักพันธสัญญาที่เราทำกับเจ้าเลย และเจ้าทั้งหลายอย่าทำพันธสัญญากับชาวแผ่นดินนี้พวกเจ้าจงทำลายแท่นบูชาของพวกเขาเสียแต่เจ้าทั้งหลายไม่เชื่อฟังเราทำไมเจ้าทำเช่นนี้เล่า ฉะนั้นเรากล่าวด้วยว่าเราจะไม่ขับไล่เขาเหล่านั้นออกไปให้พ้นหน้าเจ้าทั้งหลายแต่พวกเขาจะเป็นหอกข้างแคร่ของพวกเจ้า และบรรดาพระของพวกเขาจะเป็นบ่วงดักเจ้าทั้งหลาย เมื่อทูตของพระยาเวห์กล่าวคำเหล่านี้แก่คนอิสราเอลทั้งปวงแล้วประชาชนก็ส่งเสียงร้องไห้และพวกเขาเรียกที่นั้นว่าโบคิมและถวายสัตวบูชาแด่พระยาเวห์ที่นั่น เมื่อโยชูวาให้ประชาชนแยกย้ายไป คนอิสราเอลต่างก็เข้าไปยึดครองที่ดินที่เป็นมรดกของตนประชาชนได้ปรนนิบัติพระยาเวห์ตลอดชีวิตของโยชูวา และตลอดชีวิตของพวกผู้ใหญ่ ที่มีอายุยืนกว่าโยชูวา และเป็นผู้เห็นพระราชกิจยิ่งใหญ่ทั้งสิ้นของพระยาเวห์ ซึ่งได้ทรงทำเพื่ออิสราเอล โยชูวาบุตรนูนผู้รับใช้ของพระยาเวห์สิ้นชีวิตเมื่ออายุได้หนึ่งร้อยสิบปีเขาทั้งหลายก็ฝังท่านไว้ในเขตที่ดินมรดกของท่านที่เมืองทิมนาตเฮเรสในดินแดนเทือกเขาเอฟราอิม ทางทิศเหนือของภูเขากาอัดและคนรุ่นนั้นทั้งสิ้นก็ถูกรวบไปอยู่กับบรรพบุรุษของเขา แล้วคนอีกรุ่นหนึ่งก็เกิดตามมา พวกเขาไม่รู้จักพระยาเวห์อีกทั้งไม่รู้เรื่องพระราชกิจที่ทรงทำเพื่ออิสราเอล
วันนี้ผมจะพูดเรื่องต่างตรงขึ้น แต่ไม่ได้หมายความว่ามันไม่มีอะไรให้คิด ในเชิงที่ ต่างแล้วลดลง ไม่ว่าเราจะพยายามสอนหรือพูด เป็นเชิงบวกและเสริมสร้างอย่างไรเราต้องยอมรับด้วยนะครับว่าการเสริมสร้างนั้น เราต้องไม่ปฏิเสธความจริงที่เกิดขึ้นจากผลและการกระทำของมนุษย์ ฉะนั้นในวันนี้ผมจะพูดเรื่องพระเจ้าไม่บิดเบี้ยว แต่มนุษย์ไม่บำรุง นั่นหมายความว่าอย่างนี้ เมื่อพระเจ้าทรงสัญญาพระเจ้ารักษาพระสัญญา แต่มนุษย์ รับคำสัญญาจากพระเจ้าแต่ไม่เอาคำสัญญาเหล่านั้นมาดูแลบำรุงรักษาและทนุถนอมการ กระทำสัญญาหรือพันธสัญญาที่พระเจ้าให้ไว้พระเจ้าแน่นอนไม่เบี้ยวพระเจ้ารักษาพระสัญญาแต่เมื่อมาถึงมนุษย์มนุษย์ไม่รักษาคำสัญญา ผมพบอย่างนี้บ่อยในชีวิตของคู่สมรส สามีภรรยานั้นปรากฏว่ามีปัญหาละหองละแหงกันเพราะสามีพบความจริงว่าภรรยาซึ่งมอบหมายให้ทำและดูแลบางสิ่งบางอย่างและคิดว่าภรรยาภรรยาได้ทำและดูแลอย่างดีแต่มาพบความจริงภายหลัง เลิกกันเลยนะ เพราะภรรยาไม่ได้ทำในสิ่งที่ตัวเอง มอบหมายหรือให้ดูแล แต่อีกฝั่งหนึ่งภรรยาก็คาดหวังว่าสามีจะสัตย์ซื่อ แล้วภรรยาก็พบความจริงว่าสามีเรานี่แหละคาดหวังเราให้ดูแลทำอย่างนู้นอย่างนี้ซึ่งเราก็ ไม่ได้ดูแลในที่สุดก็พบความจริงว่าสามีก็ไม่สัตย์ซื่อเหมือนกัน เพราะฉะนั้นในการที่คู่สมรสอยู่กันไม่ได้มันเป็นเพราะว่าต่างฝ่ายต่างไม่มีอะไรที่มา ยึดเหนี่ยวในสิ่งที่ตัวเองสัญญาต่อหน้าพระเจ้าและต่อหน้ามนุษย์เมื่อ เข้าสู่พิธีมงคลสมรสพระคัมภีร์ตรงนี้บอกว่า ทูตของพระยาเวห์ได้ขึ้นไปจากกิลกาลไปถึงโบโบคิมและกล่าวแก่ท่านว่าเราได้นำเจ้าทั้งหลายขึ้นมาจากอียิปต์และได้นำพวกเจ้าเข้าไปยังแผ่นดินซึ่งเราได้ปฏิญาณไว้แก่บรรพบุรุษของเจ้าทั้งหลายว่าจะไม่มีวันหักพันธสัญญาที่เราทำกับเจ้าเลย และเจ้าทั้งหลายอย่าทำพันธสัญญากับชาวแผ่นดินนี้ พวกเจ้าจงทำลายแท่นบูชาของพวกเขาเสีย พวกเจ้า แต่เจ้าทั้งหลายไม่เชื่อฟังเรา ทำไมเจ้าทำเช่นนี้เล่า เอาละพระเจ้าบอกว่าพระองค์รักษาคำสัญญาบอกว่าให้ทำลายนะแท่นบูชาก็ดีรูปเคารพก็ดีแล้วก็อย่าไปสร้างอะไรที่เป็นคำมั่นสัญญากับคนในแผ่นดินซึ่งเราจะไปยึด อิสราเอลนั้นไม่เชื่อฟัง พอไม่เชื่อฟังนั้นแทนที่อิสราเอลจะขับไล่คนเหล่านั้นให้ออกไปอิสราเอลเก็บคนเหล่านั้นไว้ แล้วพระคัมภีร์ก็พูดต่อไปว่า แต่พวกเขาจะเป็นหอกข้างแคร่ของพวกเจ้าและบรรดาพระของพวกเขาก็เป็นบ่วงดักเจ้าทั้งหลายนี่คือปัญหาครับ พระเจ้ารักษาพระสัญญา แต่อิสราเอลไม่รักษาคำมั่นสัญญา ในที่สุดพันธสัญญาที่มีแก่กัน มันไม่ work ครับ ให้พระเจ้าทำงานฝ่ายเดียว โดยที่เราในความเป็นมนุษย์ไม่ประสานให้สอดคล้องกับสิ่งที่พระเจ้าพอพระทัย ในที่สุดเมื่อไม่ work มันก็เกิดปัญหาที่ว่า เมื่อเราทำลายพระสัญญาซึ่งพระเจ้าได้ทรงสัญญาไว้ว่าพระเจ้าจะให้กับเรา ในที่สุด พวกเขาจึง มีหอกข้างแคร่ ท่านทั้งหลายมีหอกข้างแคร่ไหมอยู่ในชีวิตของท่าน เราต้องยอมรับจริงๆนะครับว่าบางทีก็มีหนามซึ่งอยู่ในตัวเรา ซึ่งหนามเหล่านั้นมันก็ ไม่ได้เป็นหนามที่ ที่จะทำลายเราได้ แต่ถ้าเราทราบเราจะต้องเอาชนะหนามนั้น ผม รู้จักกับ สุภาพบุรุษท่านหนึ่ง อยู่ที่เมืองนอกมาหลายสิบปี ภรรยาของเขา เป็นคริสเตียนรักพระเจ้าดีมาก ภรรยาตอนนี้จากไปแล้ว เมื่อภรรยาอยู่กับแกผมเห็นชีวิตแกก็เดินอยู่ในทางของพระเจ้าและแข็งแรง และทุกอย่างก็ดีไปหมด ภรรยาขยันทำงาน สร้างครอบครัว แล้วครอบครัวนี้ก็อยู่รอดมาได้ผมไม่ได้บอกว่าร่ำรวยแค่ไหนแต่อยู่ได้ จนกระทั่งวันหนึ่งภรรยาจากไป เล่าเรื่องยาวให้สั้นเดี๋ยวนี้ ผู้ชายคนนี้เป็นคนที่ สิ้นเนื้อประดาตัวเอาตัวเองไม่รอด อายุก็มาก แล้วเวลานี้ อยู่ในสภาพที่ ชักหน้าไม่ถึงหลัง เป็นความจริงไหมว่า ถ้ามีความอ่อนแอที่เราประนีประนอม ตรงนั้นคือหอกข้างแคร่ ที่มันนับวันแต่มันจะ เพิ่มพูนขึ้น เมื่อหอกข้างแคร่เนี่ยตอนที่มันยังเล็กๆอยู่ในชีวิตของเรามันก็เหมือนกับหนามเล็กๆแต่ถ้ามันพัฒนาจนกระทั่งโตขึ้นมานั้นมันจะแทงเราและมันจะทำให้เราเสียอนาคตได้ คนอิสราเอลมีปัญหาก็คือพระเจ้าสั่งให้เขาทำอะไรแล้วเขาไม่ไม่ลงมือทำพระเจ้าบอก ให้เขาทำลายรูปเคารพ ให้เขาขับไล่ศัตรูให้ออกพ้นจากอาณาบริเวณของเขาพระเจ้าต้องการให้พวกเขาไม่ได้ไปมีส่วนร่วมกับวัฒนธรรมอื่น ชาติพันธุ์อื่นเพราะพระเจ้าต้องการรักษาคนอิสราเอล ให้เป็นชนชาติของพระเจ้า แต่อิสราเอลได้ปณีประนอมพอปณีประนอมปั๊บวัฒนธรรมแห่งการ บูชานับถือรูปเคารพเข้ามา แล้วพระเจ้าสะอิสะเอียนมากที่สุดกับคนที่ ไม่จงรักภักดีกับพระเจ้าด้วยการไปเคารพ ไปบูชารูปเคารพนั้น ในที่สุดชนชาติอิสราเอลนั้นประสบปัญหามากมาย พวกนี้เมื่อคลุกคลีนั้นพวกนี้กลายเป็นบ่วงที่มาทำให้คนอิสราเอลล้มเหลว และอีกสักครู่หนึ่งนะครับในบทต่อไปในช่วงต่อไปผมจะบอกว่า เพราะอิสราเอลทำตัวเองทำให้อิสราเอลนั้นต้องประสบความทุกข์ยากลำบากเพียงใด เอาละณจุดนี้ก่อน ให้เราอย่าเพิ่งคิดอะไรมาก สิ่งที่เราทำได้ มีอะไรไหมที่เราต้องเคลียร์กับพระเจ้า ในความบาป ที่ มันซ่อนลึกที่มันฝังอยู่ บาปเล็กๆมันพัฒนาขึ้นมาได้ แล้วไม่ว่า บาปนั้น มันจะโตเพียงใดถ้าเราเรียนรู้ในการที่เราจะกำจัดบาปในขณะที่มันยังเล็กๆอยู่ การไม่มีส่วนกับรูปเคารพการที่จะเลือกอยู่ในพื้นฐานแห่งการทำอะไรที่ถูกต้องตามที่พระเจ้าสัญญาถ้าเรารักษาสัญญาที่พระเจ้าให้กับเรารับรองนะพระเจ้าไม่เบี้ยวอยู่แล้วพระเจ้าจะรักษาพระสัญญาเพราะพระองค์เป็นผู้บำรุงรักษา แต่ถ้าเราเบี้ยวพระเจ้าไม่ว่าพระเจ้ารักเราเพียงใดพระเจ้าไม่ได้อยู่ในสถานะที่จะกระโดดเข้ามาฝืนพระสัญญาของพระเจ้าด้วยการฉีกพระสัญญาและปณีประนอมได้ถ้าพระคัมภีร์บอกว่าห้าม นับถือรูปเคารพก็ต้องไม่นับถือรูปเคารพ ถ้าคุณนับถือรูปเคารพแล้วคุณอย่ามาพึ่งพระเจ้าบอกพระเจ้าขอพระเจ้าช่วยด้วย พระเจ้าไม่สามารถที่จะหยิบยื่นความช่วยเหลือมาถึงแม้พระเจ้าทำได้ แต่พระเจ้าไม่สามารถที่จะประนีประนอมกับเกณฑ์ที่พระองค์วางไว้ใน คำสัญญาที่ให้กับมนุษย์โดยเฉพาะที่ปรากฏอยู่ในพระคำของพระเจ้า เข้าใจไหมฮะ พระเจ้าของเราไม่ใช่ประเภทที่ว่าถ้าคุณฝ่าไฟแดง แล้วคุณเอาเงินสักร้อยบาทให้กับพระเจ้าแล้วพระเจ้าไม่ต้องออกใบสั่งให้พระเจ้าไม่ได้เป็นแบบนั้นครับ ถ้าฝ่าไฟแดงก็คือฝ่าไฟแดง อย่าฝ่าไฟแดง อย่า ประนีประนอมกับความผิดบาป ให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระเจ้าขอความยำเกรงพระเจ้าอยู่กับพวกเราทุกคน และวันนี้ถ้ามีสิ่งใด ที่เป็นสิ่งที่ ผิดกับพระองค์อยู่ขอพระเจ้าให้อภัย ขอพระเจ้าสร้างกำลังขึ้นใหม่ในท่ามกลางพวกเรา ให้แข็งแรงที่สุดเพื่อจะเผชิญหน้าและมีชัยชนะ ในนามพระเยซูคริสต์อาเมน อยากจะเชิญชวนท่านทั้งหลายนะครับที่มีส่วนร่วมกับรายการของ cgntv ในวันนี้ใน YouTube ก็ดีใน Facebook ก็ดีด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับ Subscribe เพื่อในที่สุดจะเป็นพรอ้ออย่าลืมขอท่านคิดเห็นอย่างไรช่วยส่งคอมเมนต์นะครับเพราะคอมเมนต์ของท่านจะเป็นพรจริงๆสำหรับอาจารย์ทุกท่านนะฮะเมื่ออาจารย์ได้เห็นคอมเมนต์ของท่านจะเป็นพรสำหรับอาจารย์ด้วยที่ท่านอวยพรผู้รับใช้พระเจ้าขอบคุณครับ